بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติความเมตตาความจำเริญเพิ่มพูนจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ผู้ชมทางบ้านทุกท่านครับพี่น้องครับเรากำลังเข้าสู่รายการด้วยรักและอัลอิสลามนะครับแล้วก็ กำลังศึกษานะครับเรียนรู้กันถึงวิชาฟิกห์นะครับซึ่งครั้งที่แล้วเราพูดกันมาถึงเรื่อง บาบฟีอะห์กามิลไฮดิวันนิฟาสนะครับก็คือบทที่ว่าด้วยกับเรื่อง เกี่ยวกับฮุกกลมต่างๆนะครับของ ฮุกกลมต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องของเฮดนะครับแล้วก็นิฟาสก็คือเรื่องของประจำเดือนนะครับแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของเลือดหลังคลอดบุตรนะครับเราได้พูดถึงฮุกกลมต่างๆเกี่ยวกับเฮดนะครับมาจนครบแล้วนะครับแล้วก็เข้าถึงเรื่องที่2นะครับก็คือ เรื่องอัลอิสติฮาดะห์นะครับ ก็คือเลือดนะครับที่คล้ายๆกับประจำเดือนแต่ไม่ใช่ประจำเดือนนะครับแต่เป็นเลือด ที่ ไหลออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับอันเนื่องมาจาก การ เจ็บป่วยนะครับการป่วยของผู้หญิงนะครับบางคนนะครับแล้วก็เราพูดถึงสภาพต่างๆของอิสติฮาดะห์นะว่า มีอยู่3สภาพด้วยกันครั้งที่แล้วเราพูดมาถึง2สภาพนะครับก็คือ สภาพในแรกนะครับหรือกรณีแรกในกรณีที่ อิสติฮาดะห์นั้นเกิดขึ้นกับ ผู้หญิงนะครับ ในขณะที่เธอนั้น รู้ ตาราง เวลาประจำเดือนของเธอแน่นอนนะครับ ในกรณีนี้เนี่ยก็ให้เธอนับ ตามตารางประจำเดือนที่เคยเนี่ยมาเป็นประจำทุกเดือนนะครับ บางคนอาจจะเคยมีประจำเดือนในช่วงต้นเดือนนะหรือบางคนอาจจะมีประจำเดือนในช่วงกลางเดือนหรือบางคนอาจจะมีประจำเดือนในช่วงปลายเดือนนะครับตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้นะอันนี้เรียกว่ามีตารางเวลาเคยมีตารางเวลาประจำเดือนที่แน่นอนและหลังจากนั้นเกิดอิสติฮาดะห์เกิดมีเลือดไหลอย่างต่อเนื่องก็ให้เธอ นับนะครับตารางที่เคยตารางประจำเดือนของเธอที่เคยเกิดขึ้นกับเธอทุกๆเดือนนั่นแหละถือว่าช่วงนั้นถือว่าเป็นเฮดแล้วก็ช่วงที่เหลือถือว่าเป็นอิสติฮาดะห์นะครับ อันนี้กรณีแรกนะก็คือคนที่มีตารางเวลาประจำเดือนที่แน่นอนที่เป็นที่ทราบนะครับสำหรับตัวเธอ ส่วนกรณีที่2นะครับ ก็คือคนที่ ไม่เคยมีตารางเวลาที่แน่นอนนะ แต่ว่า เลือดประจำเดือนของเธอนั้น สามารถที่จะแยกแยะได้นะ อาจจะแยกแยะได้กับ1ใน3ประการต่อไปนี้นะก็คืออาจจะสีดำเข้มข้นนะ คือมีช่วงหนึ่งจะมีสีดำที่เข้มข้นกว่าช่วงอื่นๆนะ หรือมีสีดำนะได้ก็คือสีดำนะสองก็คือมีความเข้มข้นนะครับ สามก็คือมีกลิ่นนะ แล้วก็ช่วงอื่นๆนะครับ อาจจะมีความ สีไม่ดำอาจจะสีแดงหรือช่วงอื่นๆอาจจะ เลือดมาจางนะครับหรือว่าช่วงอื่นๆอาจจะมาแบบไม่มีกลิ่นนะครับ อันนี้ก็ให้เธอนับ ช่วงที่มีความ สีดำมีสีที่ดำนะหรือมีความเข้มข้นกว่าปกตินะครับ หรือมีกลิ่นช่วงนั้นให้นับว่าเป็นประจำเดือนส่วนช่วงที่เหลือก็ถือว่าเป็นอิสติฮาดะห์นะครับ ส่วนกรณีที่3นะวันนี้เรามาถึงกรณีที่3นะครับอัลฮาละ อัสซาลิซะห์นะครับสภาพที่3นะครับอิซาลัมยะกุลละฮาอาดะตุนตะอริฟุฮาวะลาซิฟะตุนตุมัยยิซุบิฮัลฮัยดุมินฆอยรินะในกรณีที่เธอไม่มีตารางเวลาประจำเดือนที่แน่นอนนะครับแล้วก็ไม่มี ลักษณะนะที่สามารถไม่มีลักษณะ ที่สามารถแยกแยะได้ว่าอันนี้คือประจำเดือนอันนี้ไม่ใช่ประจำเดือนนะครับฟะอินนะฮาตัจลิซุกอลิบัลฮัยดิซิตตะอายามินเอาซะบะตะอายามินมินกุลิชะฮรินเขาบอกว่าในกรณีนี้ให้เธอนะครับ นับ ตามส่วนมาก ของ ประจำเดือนก็คือให้ นับไป6วันหรือว่า7วัน นะครับในทุกๆรอบเดือนนะครับ لأن هذه عادة غالب النساء เพราะว่าส่วนมากของผู้หญิงก็จะอยู่ในประมาณนี้นะครับก็คือผู้หญิงส่วนมากก็จะมีประจำเดือนกันประมาณ6วันหรือว่า7วันนะหรือเกาลีฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมลิฮัมนะตะบินติญะฮชนะครับเพราะว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวกับฮัมนะห์บุตรสาวของญะฮชว่า อินนามาฮิยะรกดะตุนมินัชชัยฏอนฟะตะฮัยยดีซิตตะอายามินเอาซะบอะตะอายามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวกับฮัมนะห์บินติญะฮชว่า แท้ที่จริงแล้วเนี่ยนะครับ มันก็คือการ ถีบของชัยฏอน ก็คือการที่เลือดไหลออกมาอย่างไม่หยุดเนี่ยนะเหมือนกับว่าชัยฏอนนั้นมากลั่นแกล้งนะครับมาถีบนะผู้หญิงคนนั้นนะครับ ฟะตะฮัยยดีซิตตะอายามินเอาซะบอะตะอายามดังนั้นให้เธอ จงนับเฮดนะครับ6วันหรือว่า7วันซุมมักตะซิลีแล้วหลังจากนั้นก็ให้อาบน้ำนะอาบน้ำยกหะดัษ ฟะอิซัสตังกอติฟะซัลลี 24เอา23นะ วะซูมีวะซัลลีแล้วเมื่อเธอ ตัวสะอาดหมดจดแล้วนะครับก็ให้ละหมาด24วันหรือว่า23วันแล้วก็ ให้ถือศีลอดนะครับแล้วก็ละหมาดได้นะครับ ฟะอินนะซาลิกะยุจซิอุกนะครับแล้วก็ สิ่งดังกล่าวนั้น ก็ ถือว่าเป็นสิ่งที่ใช้ได้กับเธอนะครับ วะกะซาลิกะฟะอัฟอาลีกะมาตะฮีดุนนิซาและเช่นเดียวกันให้เธอทำนะ ตัวของเธอให้เธอปฏิบัติตัวเหมือนกับ ผู้หญิงทั่วๆไป ที่เขามีเฮดกันรอฮุลคอมซะตุนะบันทึกโดยอิหม่ามทั้ง5นะครับวะซอฮะฮุตติรมิซีแล้วก็บันทึกโดยท่านบันทึกโดยแล้วก็ท่านอิหม่ามติรมิซีบอกว่าหะดีษตัวนี้เป็นหะดีษที่ซอฮีฮ์นะครับวัลฮาซิลนะครับแล้วก็สรุปนะก็คือสรุปจากทั้ง3กรณีนะครับ วัลฮาซิลุมิมมาซะบะกะอันนัลมุอ์ตาดะตะ ตุรัดดุอิลาอาดะติฮานะเขาบอกว่าสรุปก็คือสรุปที่ผ่านมาสรุปที่กล่าวมาแล้วทั้งหมดก็คือว่าผู้หญิงที่มีตารางเวลาประจำเดือนที่แน่นอนเนี่ยให้เธอกลับไปหา ตารางเวลาประจำเดือนของเธอนะวัลมุมัยยิซะตุตุรัดดุอิลัลอามัลิบิตตัมยีซ แล้วก็ กรณีของผู้หญิงที่สามารถแยกแยะได้นะก็ให้เธอ ใช้วิธีการแยกแยะนะครับก็คือแยกแยะสีนะครับกลิ่นแล้วก็ความเข้มข้นของเลือดนะครับ วัลฟากิดะตะวัลฟากิดะ วัลฟากิดะตะละหุมาตะฮัยยดุซิตตันเอาซับอัน แล้วก็คนที่ไม่มีทั้งสองอย่างที่กล่าวมานี้ก็คือไม่มีตารางเวลาประจำเดือนที่แน่นอนแล้วก็ไม่สามารถที่จะแยกแยะได้ เขาบอกว่าคนที่ไม่มีทั้งสองอย่างนี้ให้เธอ มีเฮดนะหรือให้เธอถือว่าเธอมีเฮด6วันหรือว่า7วันوفي هذا جمع بين السنن الثلاث الواردة عن النبي صلى الله عليه وسلم في المستحاضة และ ในเรื่องดังกล่าวนี้นะหรือในสิ่งที่กล่าวมานี้เนี่ยนะเป็นการ รวบรวมไว้ซึ่ง สุนนะห์ต่างๆทั้ง3กรณีที่ปรากฏจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเกี่ยวกับผู้หญิงที่มีมุสตะฮาดะห์นะครับอันนี้ก็คือ สรุปนะครับ ของท่านเชคซอและห์บินฟาวซานนะครับที่พูดนะแจกแจงรายละเอียดเกี่ยวกับสภาพต่างๆของอิสติฮาดะห์อย่างละเอียดนะครับว่า มีคนที่มีอิสติฮาดะห์นั้นนะครับ ทำอย่างไรจะแยกแยะระหว่าง เลือดประจำเดือนกับเลือดอิสติฮาดะห์เขาก็บอกว่าให้ แบ่งผู้หญิงเหล่านี้เนี่ยเป็น3ประเภทด้วยกันนะครับประเภทที่1ก็คือคนที่นะครับมีตารางคนที่เคยมีนะครับขอโทษคนที่เคยมีตารางเวลาประจำเดือนของตัวเองที่แน่นอนนะครับเมื่อเกิดอิสติฮาดะห์กับเธอนะในภายหลังเนี่ยให้เธอกลับไปนับตารางเวลาประจำเดือนของเธอช่วงนั้นว่าเป็นช่วงเฮดและช่วงที่เหลือ ถือว่าเป็นอิสติฮาดะห์นะครับ แล้วก็อันที่สองก็คือผู้หญิงที่สามารถแยกแยะได้นะครับ ก็ให้เธอหาวิธีแยกแยะนะด้วยกับ วิธีการนะครับด้วยกับสัญญาณบ่งชี้ ต่างๆนะที่ ท่านเชคซอลาบินฟาซานยกมาก็คือมี3สัญญาณด้วยกันนะครับมี3ข้อบ่งชี้ด้วยกัน1ก็คือสีนะถ้าช่วงไหนสีดำนะ เข้มข้นนะ แล้วก็มีกลิ่นนะครับ1สีนะถ้าสีดำนะ แล้วก็ช่วงอื่นสีแดงก็ให้นับว่าช่วงสีดำเป็นเฮดช่วงสีแดงเป็นอิสติฮาดะห์ หรือว่าความเข้มข้นช่วงไหนมีความเข้มข้นมากกว่านะก็ให้ถือว่าช่วงนั้นเป็นเฮดช่วงไหนมีความเจือจางนะก็ให้ถือว่าเป็นอิสติฮาดะห์ อันที่3คือกลิ่นนะครับ ช่วงไหนมีกลิ่นฉุนรุนแรงก็ให้ถือว่าช่วงนั้นเป็นเฮดและช่วงไหนที่มีกลิ่นบางๆนะครับไม่รุนแรงนะก็ถือว่าเป็นอิสติฮาดะห์แต่ถ้าคนที่ไม่มีทั้งสองอย่างเนี่ยไม่มีตารางเวลาประจำเดือนที่แน่นอนไม่สามารถแยกแยะได้ก็ให้เธอ ดูเอาว่านะครับเธอน่าจะมีเฮดสักประมาณ6วันหรือว่า7วันนะครับในกรณีนี้เนี่ยนะครับ ผมขอเสริมเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับจาก สิ่งที่ได้จาก ที่อ่านจากตำรับตำราต่างๆนะก็คือ คนผู้หญิงประเภทที่3เนี่ยอาจจะ ดูญาติพี่น้องผู้หญิงของตัวเองนะครับว่าโดยมากแล้วเนี่ยญาติพี่น้องของตัวเองเนี่ยนะอาจจะเป็นพี่สาวน้องสาวอาจจะเป็นแม่ของตัวเองอาจจะเป็นอาสาวของตัวเองอาจจะเป็นป้าของตัวเองนะหรือน้าสาวนะครับอะไรทำนองนี้นะครับ ดูว่าญาติพี่น้องของตัวเองเนี่ยมีประจำเดือน6วันหรือว่า7วันนะถ้าว่าญาติพี่น้องของตัวเองนะพี่ๆน้องๆของตัวเอง มีประจำเดือน7วันเนี่ยนะก็ให้นับไปซะว่า7วันเพราะโดยมากแล้วคนเราเนี่ยถ้าเป็นญาติพี่น้องกันเนี่ยนะสายเลือดเดียวกันเนี่ยนะมักจะมีอะไรที่คล้ายๆกันนะครับ ก็ให้นับตามนั้นถามว่าญาติพี่น้องของตัวเองมี6วันนะก็ให้ตัวเองนั้นถือว่ามีประจำเดือนไป6วันแล้วที่เหลือก็ถือว่าเป็นอิสติฮาดะห์ก็แล้วกันนะครับกอละชัยคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์นะครับท่านชัยคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์นะครับกล่าวไว้เกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าวัลอาลามาตุลลตีกีลาบิฮาซิตตุนนะครับเขาบอกว่า ข้อบ่งชี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวนี้เนี่ยมีอยู่6นะครับมีอยู่6อย่างด้วยกันนะครับอิมมัลอาดะห์นะบางทีอาจจะเป็นอาดะห์ก็คือตารางเวลาประจำเดือนที่เคยมีมานะครับฟะอินนัลอาดะตะอักวัลอาลามาต แล้ว ตารางเวลาประจำเดือนที่เคยมีเนี่ยถือว่าเป็นข้อบ่งชี้ที่แข็งแรงที่สุดนะครับ لأن الأصل مقام الحيض دون غيره นะครับเพราะว่าตามหลักแล้วเนี่ยนะครับถือว่า ตำแหน่งของเฮดนั้นน่าจะมา ตามตารางนั้นนะครับ โดยที่นะครับ ถ้าอื่นจากนั้นนะครับถือว่าไม่ใช่เฮดนะครับ วะอิมมัตตัมยีซนะครับอันที่สองอาจบางทีอาจจะเป็นการแยกแยะนะครับ لأن الدم الأسود الثخين المنتن أولى أن يكون حيضا من الأحمر เพราะว่า เลือดสีดำที่มีความเข้มข้นแล้วก็มีกลิ่นเหม็นนั้นนะ สมควรกว่าที่จะถือว่าเป็นเฮดนะสมควรกว่าเลือดที่แดงนะครับ วะอิมมะอติบารุกอลิบิอาดะตินนิซาหรือบางทีอาจจะคำนวณหรือว่าพิจารณาที่ ปกตินะครับ นิสัยของผู้หญิงส่วนมากนะครับก็คือผู้หญิงส่วนมากเขามีเฮดกัน6วันหรือว่า7วันนะครับลิอันนัลอัศลอิลฮากุลฟัรดิบิลอาอัมมิลอักลับเพราะว่าตามหลักการแล้วเนี่ยให้ เอาปัจเจกบุคคลนะครับนั้นไปเทียบเคียงกับคนส่วนมากนะครับ ฟะฮาซิลอาลามาตุสซะลาซุตะดุลลุอะลัยฮัสซุนนะตุวะลิอติบารแล้วข้อบ่งชี้ทั้ง3ประการที่กล่าวมานี้เนี่ยนะครับ มี ซุนนะห์นะครับก็คือ <coughs> ขอโทษ มีซุนนะห์จากท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยืนยันแล้วก็ว่าลิอติบารแล้วก็ การใช้วิจารณญาณก็น่าจะบ่งชี้เช่นนั้นนะครับซุมมะซักรบะกียะตัลอาลามาติลลตีกีละบิฮาแล้วก็หลังจากนั้นท่านเชคก็กล่าวถึงอีก3ข้อบ่งชี้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเชคซอลและ บินฟาวซานเห็นว่า อีก3ข้อบ่งชี้ที่เหลือเนี่ยมันไม่น่าจะสลักสำคัญอะไรก็เลยไม่เอามากล่าวไว้ในหนังสือเล่มนี้นะ ก็ให้เราคำนึงถึงแค่3ประการนี้ใหญ่ๆก็ถือว่าเป็นการเพียงพอแล้วนะครับวะกอละฟินนิฮายะห์นะครับแล้วก็ท่านเชคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์ได้กล่าวไว้ในตอนท้ายนะครับว่าวะอัศวบุลอักวาลิอิอติบารุลอาลามาติลลตีจาอัตบิฮัสซุนนะห์วะอิลกาอุมาซิวาซาลิกนะ และ ทัศนะที่ถูกต้องนะหรือคำพูดที่ถูกต้องที่สุดแล้วนั้นก็คือการให้เรานั้นคำนึงถึงข้อบ่งชี้ต่างๆที่มีซุนนะห์มากำกับนะครับแล้วก็ยกเลิกนะครับ ข้อบ่งชี้อื่นๆทั้งหมดนะครับอินตะฮาสิ้นสุดคำพูดของชัยคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์นะครับอันนี้ก็คือคำพูดของชัยคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์นะครับบอกว่าที่ถูกต้องที่สุดแล้วเนี่ยให้เราคำนึงถึง ข้อบ่งชี้นะครับ ว่าอะไรเป็นเฮดอะไรเป็นอิสติฮาดะห์เนี่ยให้ดูข้อบ่งชี้ที่มีหลักฐานปรากฏซึ่งข้อบ่งชี้ต่างๆที่มีหลักฐาน จากซุนนะห์ของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกำกับนั้นน่ะก็มีอยู่แค่3ประการนี้เท่านั้นเพราะฉะนั้นที่นอกเหนือจาก3ประการนี้ก็ไม่ควรที่จะไปใส่ใจกับมันนะครับหรือ ไม่ต้องไปให้ความสำคัญกับมันนะครับ อันนี้คือเรื่องของอะไรครับ วิธีการแยกแยะระหว่างเลือดเฮดนะเลือดประจำเดือนกับเลือดอิสติฮาดะห์นะครับเลือดเสียที่ออกอย่างต่อเนื่องนะครับ ต่อไปนะครับขึ้นหัวข้อต่อไปนะครับว่ามายัลซามุลมุสตะฮาดะตะฟีฮาลิลฮุกมิบิตอฮาเราะติฮานะครับ อะไรคือ สิ่งที่จำเป็นนะครับสำหรับผู้หญิงที่มีอิสติฮาดะห์นะในกรณีที่เราฮุกมนะครับ ว่าเธอนั้น เป็นอิสติฮาดะห์แล้วก็ตัวสะอาดนะก็แล้วถือว่าตัวสะอาดเขาบอกว่าในกรณีที่เราฮุกมว่าเธอ เป็นมีอิสติฮาดะห์ไม่ใช่มีไฮดนะครับในกรณีนี้เนี่ยนะครับ เธอ จะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรนะครับหรือจำเป็นจะต้องทำอะไรบ้างนะอะไรที่จำเป็นสำหรับเธอนะครับ เอาวลันข้อแรกนะครับยะจิบุอะลัยฮาอันตักตะซิละอินดะนิฮายะติฮัยดะติฮัลมุอ์ตะบะเราะติ ฮัสบะมาซะบะกะบะยานุนะข้อแรกเลยคือจำเป็นที่เธอจะต้อง อาบน้ำนะครับก็คืออาบน้ำยกหะดัษนะครับเมื่ออะไรครับเสร็จสิ้นจากเฮดของเธอนะครับที่ กำหนดนะครับ ตามกำหนดนะครับ หรือตามที่เรานับว่าช่วงไหนเป็นเฮดเมื่อหมดนะ สภาพของเฮดแล้วนะครับ ก็ให้เธออาบน้ำยกหะดัษเสียนะครับ ซานียันตักซิลุฟะรุญะฮาลิอิซาละติมาอะลัยฮิมินัลคอริจิอินดะกุลลิศอลาห์นะข้อที่2นะที่เธอต้องทำนะก็คือเธอจะต้องล้างนะครับ อวัยวะเพศของเธอนะครับเพื่อขจัดสิ่งสกปรกที่ออกมานะครับ ในทุกๆการละหมาดนะครับ อันนี้คือข้อที่2นะครับ ซึ่งเป็นข้ออาจจะเรียกว่าเป็นข้อพิเศษนะ สำหรับคนที่มีอิสติฮาดะห์นะครับ ก็คือจะต้องล้างอวัยวะเพศของตัวเองทุกครั้งนะครับ ของการละหมาด วะตัจ นะครับ วะตัจอาลุฟิลมัครจิกุตนัน วะนะฮวะฮูยัมนะอุลคอริจแล้วก็ให้เธอใช้สำลีนะครับ อุดที่นะครับ ตรง อวัยวะเพศของเธอเพื่อที่จะ ซึมซับนะเพื่อที่จะซับนะหรือขจัดการออกมาของสิ่งสกปรกนะครับ วะตะชุดดุอะลัยฮิมายุมซิกุฮูมินัสสุกูตแล้วก็ให้กระชับตรงจุดนั้นนะครับให้มั่นนะครับ เพื่อ ไม่ให้มีสิ่งใดร่วงหล่นลงมานะครับ อันนี้ คือสิ่งที่อาจจะ เป็น คำสอนที่อาจจะโบราณสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า ในปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับ ผู้หญิงอาจจะใช้ ผ้าอนามัยที่มันมีความสะดวกอยู่แล้วนะครับไม่ต้องกลัวในเรื่องเหล่านี้อยู่แล้วนะครับ ซุมมะตะตะวัดดะอุอินดะดุคูลิกุลลิศอลาหลังจากนั้นก็ให้เธอทำการทำน้ำละหมาดนะครับ ในทุกเวลาละหมาดนะครับ หรือเกาลิฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟิลมุสตะฮาดะห์เพราะว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้นะเกี่ยวกับ ผู้หญิงที่มีอิสติฮาดะห์ว่า ตะดะอุสศอลาตะอัยยามะอักรออิฮาซุมมะตักตะซิลุวะตะตะวัดดะอุอินดะกุลลิศอลานะ เธอ จะต้องงดเว้นจากการละหมาดนะก็คือหยุดละหมาดในช่วงที่มีอักรออิฮานะอักรอเป็นจำของกุรนะ ในช่วงที่มีเฮดนะครับกุรก็คือไฮดุนนะครับ เธอจะต้องหยุดละหมาดในช่วงที่มีเฮดนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะซุมมาหลังจากนั้นให้เธออาบน้ำนะ แล้วหลังจากนั้น ให้เธออาบน้ำนี่คืออาบน้ำยกฮะดัษนะครับแล้วก็ทำน้ำละหมาดทุกๆการละหมาดนะครับรอวะฮุอบูดาวูดวับนุมาญะฮ์วะติรมิซีเนี่ยบันทึกโดยอบูดาวูดอิบนุมาญะฮ์และก็ติรมิซีวะกอละและท่านอิหม่ามติรมิซีบอกว่าหะดีษุนฮัสันนะหะดีษที่อยู่ในระดับฮัสันนะครับวะกอละศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะท่านนบีมุฮัมมัดกล่าวว่าอันอาตุละกี อัลกุรซุฟนะอันอาตุละกิลกุรซุฟนะ ตะฮชีนะ บิฮิลมะกานนะ เขาบอกว่าท่านนบีมุฮัมมัดกล่าวนะครับว่าฉันจะ บอกนะ ให้เธอใช้สำลีนะครับฉันขอบอกให้เธอใช้สำลีนะครับ ใช้อุดนะตรง ส่วนนั้นนะครับ วัลกุรซุอัลกุรซุฮุวัลกุตคำว่ากุรซุนั่นก็คือกุตก็คือสำลีนะครับ วะยุมกินุสติอามาลุลฮะฟาอิดติบบียะติลเมาจูดะติลอานแล้วก็ เราอาจจะสามารถที่จะใช้นะครับ ผ้าอนามัยนะครับ ที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้ได้นะครับอันนี้ก็คือข้อสรุปของเชคซอลาห์บินฟาวซานนะครับที่แนะนำให้ในตอนท้ายนะครับว่าในยุคปัจจุบันนี้ที่อะไรทุกอย่างที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันสะดวกสบายหมดแล้วเนี่ยนะครับก็ สามารถที่จะหาใช้นะหาผ้าอนามัยมาใช้นะครับ อันนี้คือเรื่องเกี่ยวกับ อิสติฮาดะห์นะครับซึ่งนะครับ สรุปก็คือว่าอิสติฮาดะห์นั้นนะครับถือว่า เป็น สิ่งที่สะอาดนะครับ แล้วก็ฮุกกลมของคนที่เป็นอิสติฮาดะห์นั้นก็แตกต่างจากฮุกกลมของคนที่เป็นเฮดนะครับคนที่เป็นอิสติฮาดะห์นั้นทำตัวเหมือนปกติได้ทุกอย่างเลยนะครับนอกจากใน2กรณีที่เรากล่าวมานี้นะครับก็คือ1จะต้องอะไรครับอาบน้ำเมื่อ หมดเฮดนะครับช่วงที่เฮดหมดแล้วอันที่2ก็คือ จะต้องทำความสะอาดนะตรงส่วนนั้นนะครับ แล้วก็ทำน้ำละหมาดนะ ทุกเวลาละหมาดอันนี้คือ ข้อ พิเศษสำหรับคนที่มีอิสติฮาดะห์ก็คือทำน้ำละหมาดทุกเวลาละหมาดนะครับซึ่งถ้าหากว่าไม่ใช่อิสติฮาดะห์ คนปกตินะครับอย่างเราท่านทั้งหลายแล้วเนี่ยถ้าหากว่าเรามีน้ำละหมาดแล้วเนี่ยนะครับเราไม่จำเป็นที่จะต้องอาบน้ำละหมาดทุกเวลาละหมาดนะบางคนอาจจะ มีน้ำละหมาดครั้งเดียวอาจจะใช้ได้ถึงอะไรครับ2เวลาหรือ3เวลานะครับแล้วแต่นะถ้าหากว่าน้ำละหมาดไม่เสียแต่ในกรณีของคนที่มีอิสติฮาดะห์เนี่ยนะครับ จริงอยู่ว่าเรื่องอื่นๆเธออาจจะมีฮุกกลมเดียวกับคนที่สะอาดทั่วๆไปแต่ก็ สำหรับเรื่องนี้เนี่ยนะครับก็เป็นข้อพิเศษอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกำกับเอาไว้นะครับว่าให้คนที่มีอิสติฮาดะห์นั้นจะต้องทำการอาบน้ำละหมาดทุกเวลาละหมาดนะ ก็จบเรื่องของอิสติฮาดะห์นะครับต่อไปซาลิซันอันนิฟาสวะอะห์กามุนะ อันดับที่3เรื่องของนิฟาสนะแล้วก็ฮุกกลมต่างๆของนิฟาสนะครับ อย่างที่เราได้ บอกมาแล้วนะครับในตอนต้นว่านะครับ เลือดที่ออกจากช่องคลอดของผู้หญิงเนี่ยนะครับมี3อย่างด้วยกัน1ก็คือ เลือดไฮดนะครับก็คือเลือดประจำเดือนนะอันที่2ก็คือเลือด อิสติฮาดะห์นะครับก็คือเลือดเสียที่กล่าวมานี้นะครับ แล้วก็อันที่3ก็คือเลือดนิฟาสนะครับเลือดหลังจากการคลอดบุตรนะครับเราได้ อธิบายนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของเลือดประจำเดือนนะครับมาอย่างละเอียดแล้วนะครับ แล้วก็อันที่2นะครับเราก็ได้อธิบายถึงเลือดอิสติฮาดะห์มาอย่างละเอียดนะ ต่อไปก็จะถึงนะครับ อันดับที่3นะครับเลือดประเภทที่3ที่ออกมาจากช่องคลอดของผู้หญิงก็คือเลือดของนิฟาสครับซึ่งเราจะได้อธิบายในตอนต่อไปอินชาอัลลอฮ์นะครับวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์